วันนี้ผมจะมาสอน หาเว็บโกงเกมกันนะครับ นี่ฮะนี่อันนี้นะครับนี่ นะ กดเข้า Google เลย กดไปแล้ว นี่เขียนเมื่อกี้ฮะ REVD 1นะนี่ฮะ กดไปแล้วฮะ นี่ฮะแรกฮะแรก เบราว์เซอร์ฮะ หรือ UP
เอกลักษณ์ด้วย บอกเพื่อนให้ดู Ekkarath ด้วยว่าอยู่ ห้องทับอะไร
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ฮะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยฮะ นี่ คุณจะพิมพ์อะไรก็ได้นะนี่แบบนี้ฮะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยฮะ ว่าครับมีเสียง นี่ฮะแบบนี้เลย แบบนี้เลยฮะ หนูบันทึกหน้าจอ บันทึกหน้าจอ อย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะ แม่มาถาม นี่ฮะนี่จะมีที่พิมพ์อยู่นะ พิมพ์ไปแล้ว S นะนี่ฮะ นี่ Shadow Fight 2ฮะก็มีฮะ ผมจะโหลดให้ดูนะ นี่ฮะ เอาโอกดผิดฮะกดกลับก่อน ถูกครับ นี่ฮะกดมาเลย คุณจะเลือกอันไหนก็ได้นะผมขอเลือกอันแรกนะ ล็อก โทษครับโทษ นี่ฮะ พิมพ์ใหม่ฮะขอโทษฮะ นี่ฮะเป็นแบบนี้ นี่ให้คุณเลือกมาอันแรกคือเจ้าว่าไหนก็ได้ตามใจคุณนะผมขอแรกนะ ครับแป๊บนึงทำคลิปก่อนดิ แป๊บนึงฮะนี่ฮะ นี่มันจะเป็นรูปแบบนี้ฮะ ทำคลิปลง YouTube
เดี๋ยวจะปิดไฟนอนแล้ว
ไม่ก็ทำเลย นี่ฮะ กดมาตรงนี้ฮะ
คุยกับใคร
นี่ฮะโทษนะครับ เอาโหลดเสร็จนะนี่ฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ กดตรงนี้ฮะ อันสามมานี่ โหลด APK ฮะ นี่ฮะกดมาเลย มันก็จะโหลดให้แบบนี้ฮะ สำหรับวันนี้ ส่วนใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สวัสดีครับ ไปลง YouTube กัน แล้วนะครับ